พยานหลักฐานก็คือสินค้าที่เราตรวจยึดมา
เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่
ให้ ท่านผอ
ยี่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ส่งตัวอย่างไปตรวจสอบว่าอยู่ใน
นายเทวาจุลารี
กระบวนการเข้าข่ายผลิตภัณฑ์สินค้า
ผอ.ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเขตพื้นที่เจ็ด
ที่มีพระราชกฤษฎี
กองปฏิบัติการพิเศษภาค พร้อมด้วยนายชเวงศักดิ์คำตา ผู้อำนวยการกองตรวจการมาตรฐานสอง สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เจ้าหน้าที่จากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่จากกรมศุลกากร นำหมายอาญาศาลจังหวัดสมุทรสาครเข้าตรวจสอบโกดังเก็บสินค้าสามแห่ง ภายในแฟคทอรี่แห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ หลังจากสืบทราบว่าสถานที่ดังกล่าวมีการนำสินค้าที่ไม่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมมอก.มาเก็บไว้เพื่อจำหน่าย ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อาทิเช่น Shopee TikTok เป็นต้น ซึ่งการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้พบว่ามีโกดังหนึ่งแห่งที่มีคนงานอยู่ด้านใน แต่ไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไป แม้จะมีการแจ้งวัตถุประสงค์และเอกสารอย่างชัดเจน จนเจ้าหน้าที่ต้องปีนผ่านประตูเข้าไป เพื่อปลดล็อกกุญแจ แล้วนำหมายอาญาแจ้งขอตรวจค้นค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการเข้าตรวจค้นพร้อมกันสามโกดังก็พบสินค้าหลากหลายประเภทจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเช่นหม้อหุงข้าวหม้อต้มสุกี้พัดลมกระติกน้ำร้อนเป็นต้นอีกทั้งยังมีสินค้าเบ็ดเตล็ดทั้งกระดาษทิชชู่กระติกน้ำเก็บความเย็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสื้อผ้าแผ่นกันกระแทกกักเก็บอยู่เป็นจำนวนมหาศาลนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตรอีกด้วยที่สำคัญนะคะยังพบหลักฐานเป็นอุปกรณ์สำหรับการไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆซึ่งสินค้าที่ถูกตรวจพบทั้งหมดนั้นก็ได้มีการอายัดไว้เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์และเพื่อรอให้ทางผู้ประกอบการนำเอกสารมาให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบถึงกระบวนการในการจัดซื้อนำเข้าและจัดจำหน่ายต่อไปค่ะขณะที่ในส่วนของคนงานที่เฝ้าโกดังนั้นให้การรับสารภาพว่าเป็นเพียงแค่คนงานที่เพิ่งมาทำงานด้านการแพ็คสินค้าส่งกับไลฟ์สดขายสินค้าเท่านั้นแต่ยังไม่เคยพบเจ้าของโกดังเลยเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมทั้งหมดไปสอบปากคำเพิ่มเติมและในจำนวนคนงานเหล่านี้ยังพบว่าเป็นแรงงานข้ามชาติที่ไม่พกพาใบอนุญาตอยู่จำนวนหนึ่งจึงได้มอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายเทวาจุรารีผอ.ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเขตพื้นที่เจ็ดกองปฏิบัติการพิเศษภาคให้สัมภาษณ์ว่าตามที่ DSI ได้รับแจ้งว่ามีการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนั้นจึงได้มีการติดตามสืบสวนหาข้อเท็จจริงกระทั่งทราบว่าสินค้าเหล่านั้นได้มีการสั่งซื้อและนำเข้าโดยขบวนการนายทุนจีนแล้วนำมาเก็บไว้ที่โกดังในพื้นที่แห่งนี้จึงได้ขอหมายอาญาศาลจังหวัดสมุทรสาครลงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เข้าตรวจค้นพร้อมกัน สาม โกดัง ซึ่งก็พบสินค้าต่างๆอยู่เป็นจำนวนมาก จึงได้ทำการอายัดทั้งหมดไปตรวจสอบเกี่ยวกับคุณภาพมาตรฐานทางมอก.อีกทั้งยังได้ให้ทางกรมศุลกากรทำการตรวจสอบด้วยว่าเป็นสินค้าที่มีการเสียภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เพื่อเป็นการตัดวงจรสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมอก.ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค ขณะเดียวกันก็ยังเปิดโอกาสให้ทางเจ้าของสินค้านำเอกสารมาแสดงถึงกระบวนการจัดซื้อนำเข้าและจัดจำหน่ายด้วย หากไม่มีการนำมาแสดงก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ
เจ็ดทับสิบเก้าถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะเราว่าถูกต้อง